พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานต้นพระศรีมหาโพธิ์เพื่อเชิญไปปลูกในพื้นที่ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดพร้อมกันทั่วประเทศเนื่องในวันวิสาขบูชาพรุ่งนี้นะคะวันอาทิตย์ที่
ค่ะ
สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ค่ะ
ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตซึ่งพระราชทานนามว่าพระศรีมหาโพธิยาลงกรณ์ซึ่งมีความหมายว่าพระศรีมหาโพธิ์อันงดงามด้วยพระปัญญาตรัสรู้ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานต้นพระศรีมหาโพธิ์เพื่อเชิญไปปลูกในพื้นที่ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดพร้อมกันทั่วประเทศนะคะและพระราชทานนามว่าพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร ซึ่งมีความหมายว่า พระศรีมหาโพธิ์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ทั้งนี้นะคะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานฤกษ์การปลูก พระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรในวันวิสาขบูชาคือตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พรุ่งนี้
ค่ะ
เวลาฤกษ์ดีนะคะพระราชทานพระเอ่อพระพระราชทานฤกษ์ในการปลูกก็คือ เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีพร้อมกันทุกจังหวัดทั่วประเทศด้วย
ค่ะ
นะคะซึ่งหรือว่าตามสถานที่ที่จังหวัดพิจารณาตามความเหมาะสมไม่ว่าจะเป็นวัดศาสนสถานสวนสาธารณะและสถานที่อื่นๆนะคะรวมทั้งพระราชทานวิดิทัศน์ธรรมนาวาวังธรรมพระราชทานเนื่องในวันวิสาขบูชาเพื่อเผยแพร่ในพิธีดังกล่าวด้วยนะคะจึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทั่วทุกภูมิภาคทั่วประเทศเข้าร่วมในพิธีเพื่อเผยแพร่ในพิธีดังกล่าวนะคะก็ขอเชิญชวนกันเพื่อที่จะร่วมกันเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองโดยพร้อมเพรียงกันทีนี้ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดรวมทั้งกรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
เราจะได้ไล่เรียงกันนะคะว่าสถานที่ในการจัดพิธีดังกล่าวของแต่ละจังหวัดนั้นมีที่ใดบ้างค่ะ
ค่ะ เริ่มต้นกันที่กรุงเทพมหานครนะคะ ก็คือที่สวนลุมพินีค่ะ ต่อมาที่จังหวัดกระบี่นะคะ ที่วัดมหาธาตุวชิระมงคล หรือว่าวัดบ้านธงนะคะ ที่กาญจนบุรีนะคะ วัดชัยชุมพลชนะสงครามพระอารามหลวง ที่กาฬสินธุ์พุทธมณฑลจังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอเมืองค่ะ ที่กำแพงเพชรสวนป่า แปดสิบ พรรษามหาราชินี สิบสอง สิงหา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ศูนย์ราชการจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ที่จันทบุรีที่วัดบ้านอ่างค่ะ
ค่ะ
ขอนแก่นสังเวชนียสถาน สี่ ตำบลพุทธมณฑลอีสาน ที่ฉะเชิงเทราวัดโสธรวราราม วรวิหารนะคะ ที่ชลบุรีวัดญาณสังวราราม วรมหาวิหารค่ะ ที่ชัยนาทวัดพระบรมธาตุวรวิหาร ที่ชัยภูมิวัดชัยภูมิวนารามค่ะ ส่วนที่ชุมพรวัดพระบรมธาตุสวี ที่เชียงรายนะคะ พุทธมณฑลสมโภช เจ็ดร้อยห้าสิบ ปีค่ะ
ค่ะส่วนที่เชียงใหม่นะคะพุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดตรังค่ะวัดประสิทธิชัยหรือวัดท่าจีนจังหวัดตราดบริเวณศาลาปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติวัดบางปรือจังหวัดตาก วัดศรีพรเพ็ญมาตยาราม อำเภอแม่สอดค่ะ
ค่ะ ที่นครนายกนะคะ วัดพรหมมหาจุฬามณีค่ะ ที่นครปฐมมหาวชิราลงกรณ์บาลีเถรวาทราชวิทยาลัยค่ะ ที่นครพนมสถานปฏิบัติธรรมวัดโอกาสนะคะ ที่นครราชสีมาวัดแจ้งในค่ะ นครสวรรค์พุทธอุทยานนครสวรรค์นะคะ ที่นครศรีธรรมราชสวนพุทธภูมิสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์แปดสิบสี่ทุ่งท่าลาดนะคะ ที่นนทบุรีค่ะ อุทยานเฉลิมกาญจนาภิเษกที่นราธิวาสพุทธมณฑลจังหวัดนราธิวาสหรือว่าวัดเขากงนะคะ ที่จังหวัดน่านคือวัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวงค่ะ
ค่ะส่วนที่บึงกาฬนะคะ
ส่วน
โครงการสวนป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บุรีรัมย์ค่ะ บริเวณสนามด้านหน้าศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ปทุมธานีที่วัดโบสถ์นะคะ ประจวบคีรีขันธ์ วัดธรรมิการามวรวิหาร ปราจีนบุรีวัดใหม่กรงทอง ปัตตานีค่ะ ที่วัดมุจรินทวาปีวิหารพระอารามหลวงพระนครศรีอยุธยาที่ทุ่งมะขามหย่องนะคะ ส่วนพะเยาค่ะ วัดศรีโคมคำ พังงา สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์พังงา เพชรบุรี วัดพระรูป เพชรบูรณ์ พุทธอุทยาน เพชรบุระ พัทลุงค่ะ วัดดอนศาลา พิจิตร โครงการพัฒนาบึงสีไฟเฉลิมพระเกียรติ พิษณุโลก วัดอรัญญิก พระแร่ วัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวงค่ะ
ค่ะ ที่ภูเก็ตนะคะ วัดชัยธารารามค่ะ ที่มหาสารคามพระบรมธาตุนาดูน ส่วนที่มุกดาหารคือที่วัดป่าวิเวกนะคะ ที่แม่ฮ่องสอนคือวัดพระธาตุดอยกองมูค่ะ ที่ยโสธรมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยค่ะ
ค่ะ ส่วนที่ยะลานะคะ จัดกันที่วัดเวรุวันค่ะ ร้อยเอ็ด วิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ด มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ระนองค่ะ วัดสุวรรณคีรีวิหารพระอารามหลวง ระยองค่ะ โครงการพระราชดำริ อ่างเก็บน้ำดอกกราย ราชบุรีที่วัดหลวงพ่อสด อำเภอดำเนินสะดวกนะคะ ลพบุรีค่ะ พุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมิ ลำปาง มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง อันนี้บริเวณลานธรรม อำเภอเกาะคาค่ะ
ค่ะ
ส่วนที่ลำพูนนะคะ วัดพระพุทธบาทตากผ้าพระอารามหลวง เลยค่ะ วัดศรีสุทธาวาสพระอารามหลวง หรือวัดเลยหลงค่ะ
ค่ะ ส่วนที่ศรีสะเกษนะคะ วัดมหาพุทธารามพระอารามหลวงค่ะ ที่สกลนครวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร ส่วนที่สงขลานะคะ จัดที่วัดนาทวีค่ะ ที่สตูลวัดควนกาหลง ที่สมุทรปราการนะคะ วัดพระศรีรัตนธรรมาราม สมุทรสงครามวัดประดู่พระอารามหลวง สมุทรสาครพุทธมณฑลจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ที่สระแก้วนะคะ วัดเขาป่าแก้วที่สระบุรีวัดศรัทธาประชากรหรือว่าเขารวกอำเภอเฉลิมพระเกียรติค่ะ
ค่ะ ส่วนที่สิงห์บุรีนะคะ พุทธมณฑลประจำจังหวัดสิงห์บุรี อำเภอเมือง สุโขทัย พุทธมณฑลจังหวัดสุโขทัย หรือทุ่งทะเลหลวง สุพรรณบุรีพุทธมณฑลประจำจังหวัดสุพรรณบุรี อำเภออู่ทองค่ะ สุราษฎร์ธานี วัดสมหวัง วนาราม อำเภอเมือง สุรินทร์นะคะ ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดกลาง สุรินทร์ หนองคายค่ะ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตหนองคายค่ะ
ค่ะ ส่วนที่หนองบัวลำพูนะคะ ที่ศูนย์ราชการจังหวัดหนองบัวลำพู ที่อ่างทองวัดขุนอินทประมูลนะคะ ที่อำนาจเจริญ พุทธอุทยานพระมงคลมิ่งเมือง ที่อุดรธานีวัดสมวัดโพสมพรนะคะ พระอารามหลวง และที่อุตรดิตถ์นะคะ วัดพระแท่นศิลาอาสน์พระอารามหลวงค่ะ ที่อุทัยธานีวัดมณีสถิตกปิตธารามนะคะ หรือว่าวัดทุ่งแก้ว พระอารามหลวงค่ะ และจังหวัดสุดท้ายที่อุบลราชธานี ที่ศาลาเรือนไทยบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ